วันเนี้ยเราอยู่ในเซิร์ฟ Paint วี เอส Brainrot เราจะมาทายคำถามน้องๆในเซิร์ฟกัน น้องๆคนไหนตอบถูกอะเห็นมังกรด้านหลังพี่ปะรับไปเลยคำถามละตัว มามาไปดูกัน
พี่มีคำถามมาให้เล่นน้องสนใจไหมครับ
สนใจครับพี่ชาย
งั้นพี่จะถามแล้วนะพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
โอ้เครียดเลยพี่ อย่างนี้เครียดเลย อย่างนี้เครียดเลยพี่ ดูจากหน้าตาพี่แล้วเนี่ย ต้องจังหวัดตากแน่เลยใช่ไหมพี่ ดูจากการใส่หมวกของพี่แล้วคงจะร้อน
โอโอยังไม่ถูกครับน้องชายน้องๆอยากได้มังกรหรือเปล่า
อยากได้มากเลยพี
พี่ให้สองตัวเลยถ้าน้องอะตอบพี่ถูกสนไหมล่ะ
่ สนครับพี่รีบทายมาเลยพี่ ผมต้องการมังกรตอนนี้ด่วน
เอาเป็นว่าพี่อยู่จังหวัดอะไรแค่นี้เอง
จังหวัดอะไรวะ จังหวัดอะไร จังหวัดอะไรวะ จังหวัดอะไรวะ เลยไหมพี่ ชลบุรีหรือเปล่า กรุงเทพแน่เลย
อืมน้องน้องชายไม่ถูกเลยครับ อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
น้องสนใจเอ่อมังกรหรือเปล่าครับ
สนใจครับพี่
พอดีว่าพี่มีคำถามมาถามอะครับถ้าน้องตอบถูกอะน้องเอามังกรไปเลย
เอาครับพี่ สนใจครับ ถามได้เลยครับผม
งั้นคำถามแรกนะครับพี่ชื่ออะไรครับน้องชาย
พี่ชื่อ พี่ชื่อพี่บอสไงครับพี่
แล้วพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
พี่อยู่จังหวัดลพบุรีไงครับพี่ โอ้ผมดูพี่ทุกวัน ผมติดตามพี่ทุกวัน ผมรู้หมดแหละ
อืมแล้วแล้วช่องช่องพี่ชื่ออะไรครับ
ช่องพี่ก็ชื่อยิปปี้ไงพี่ ผมดูทุกวันเลย Yippeekub อะพี่ ทุกวันเลย เอฟ ซี ผมดูพี่บ่อยนะครับพี่